ต้องขอต้อนรับทั้งสองทีมนะครับทั้งตีนสะพานและกรมม้า FC ครับวันนี้แม่ทั้งสองทีมมาต้องบอกว่าขนผู้เล่นมาเต็มสูบครับ ถ้าที่กวาดสายตาดูวันนี้กรมม้าชุดใหญ่จริงๆครับ เช่นเดียวกันกับทางด้านตีนสะพานนะวันนี้ เล่นสั้นครับ คืนกลับมาโอ้ หนิงนี่ครับกรมม้าวันนี้ได้กองหลังอีกคนมาหนิงครับ แล้วดูว่าพี่สือจังหวะนี้ยิงยัด ดู ประกาศไว้ พี่สือได้ประกาศไว้ในเฟซบุ๊กครับยังไงต้องขอลั่นให้ได้ครับวันนี้ ดูว่าวันนี้จะทำได้ดีแค่ไหนครับ พอต่อมา ดูครับดิฟทางซ้ายลูกนี้ยิงด้วยซ้ายว่าไม่ตรงกรอบครับ ได้ผู้รักษาประตูตัวจริงมาด้วยครับวันนี้ กรมม้า FC เกมที่แล้วไม่มีครับ ไปพัทยาแล้วหมดแรงครับ <laughs> แต่เกมนี้กลับมาประจำการครับต้องดูครับวันนี้กรมม้าทำได้ดีแค่ไหนครับ เอาแล้วจ่ายลูกนี้ไม่ดีครับทางขวายิงอาจลูกนี้ยังติดบล็อกครับโอ้โหจ่ายกลับหลังลูกนี้อันตรายครับตีนสะพาน ทุ่มย้อนกลับมาพี่โต๊ด กระโดดขึ้นหน้าเนี่ยยังไม่ออกครับบอล ข้ามไม่ดีครับจังหวะนี้โอ้คืนมาแล้วจะวันทูวันไม่ให้ตรงอีกครับสปีดขึ้นมาทางด้านขวา โอ้โห ไปปล่อยทั้งคู่เลยลูกนะครับ ให้ลูกนี้ได้ครับดิ๊ก ยิงด้วยซ้ายไม่ตรงอีกครับแม่ติดบล็อกแล้วฉลับออกหลังครับได้ไปลูกเตะมุมครับเป็นสะพาน ฟรีคิก คอนเนอร์เล่นสั้นแล้ว ยิงยัดยังติดหนีครับสกัดทิ้งออกมา จะทิ้งหลบไปลูกนี้ยังติดครับ แล้วเอ็มหลุดมาทางขวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้จังหวะสวย กรมม้า FC ได้ประตู โอ้นำตีนสะพานไปแล้ว1-0ครับกรมม้าจากได้ประตูจากจังหวะสวนกลับเมื่อสักครู่หลุดมา3คน โอ้โหผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์จริงๆครับโดนมา3คนแบบนี้ครับ จะดักซ้ายก็มีขวา ยังได้ไปลูกเตะมุมครับ ตีนสะพาน เล่นสั้นครับบิ๊กยิงยัดอีกทีนึงบอลมันไม่ตรงขอบครับออกข้างเลยครับ แล้วเกี่ยวบอลจังหวะนี้สวยครับ แล้วเป็นตีนสะพานได้ด้วยครับ เป็นลูกทุ่มขึ้นมาตีนสะพาน ให้ไม่ดีครับโอ้ ยิงยัดลูกนี้ บิ๊กทางขวาครับ ดูว่ายิงแล้วติดผู้รักษาประตูยังปัดทิ้งออกมาครับไม่ให้ออกยาวตัวมา แล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ครับกลางสนามครับ แต่จังหวะวิ่งชนกันเมื่อสักครู่ เนี่ยดูกันนิดหนึ่งครับ วิ่งมาด้วยกันทั้งคู่น่าจะเป็นเข่าหรือเปล่าโอ้ข้างสนามกรมม้าน่าจะให้ได้ครับ ถ้าเล่นไม่ไหวนี่อาจจะต้องเปลี่ยนตัวข้างสนามยังมีอะไรอีกหลายคนครับกรมม้า จังหวะไม่ได้ตั้งใจครับเนี่ยไปวิ่งชนกันครับ โอ้ตั้งใจจะเล่นที่บอลทั้งคู่ครับ ทุ่มคืนให้ครับดูแล้วสปีริตครับ ตีนสะพานครับที่โผล่มา เป็นตัวอย่างที่ดีครับมันไม่มีในกฎครับ แต่มันมีนักกีฬาทุกคนครับ ยกให้ลูกนี้เกือบไม่ดีโอ้บอลไม่ออกด้วยครับ ออกมาพี่โต๊ะทางขวา ให้ตามช่องยังติดครับ สาดขึ้นหน้ามาก็ไม่ดีครับเอาแล้วโดนดักครับขึ้นมาพี่โอออกทางซ้ายเดียวเดียวยิงแล้วจังหวะสองเก็บได้ครับผมมา หมุนขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ติดที่พี่โตตรงกลางพาขึ้นมาเองครับล็อกกลับหลังนิดนึงโดนแย่งไปพี่โอตัดบอลได้ตรงกลางมีดิกตรงทางขวายังไม่จ่ายครับให้ลูกนี้ช้าเกินไปครับแม่ติดแต่ยังได้ครับตีนสะพาน แต่ดูครับบอลผัดกันเสียตรงกลาง ที่สือพักตกโอ้ แล้วหลอกนิดหนึ่งยังไปได้ครับจะหลบไปลูกนี้ยังไม่ผ่านครับ ให้มาตรงกลางลูกนี้ยังมีเพื่อนครับทางขวาขึ้นมายังไม่ออกครับจังหวะนี้แล้วเตะบอลอัด กรรมการเป่าว่าบอลออกไปแล้วครับ หนิง ให้ตามช่องลูกนี้ยังไม่ถึงครับ ข้ามฟ้ามาทางด้านซ้ายครับเป็นสะพาน แล้วหลุดมาดิกยิงชนเสาเหลี่ยมนอกชิ่งออกไปอีกครับโอ้โหดูครับมากับดวงครับ โอ้แต่ดูไม่ดีครับ ยังติดผู้รักษาประตูนิดนึงครับเล่นสั้นครับเตะมุม ยิงอัดยังปัดออกไปครับเป็นเตะมุมครั้งที่2ติดต่อครับตีนสะพาน โดนยัดมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านนะกองหลังยังช่วยกันเคลียร์มาได้ครับกรมม้า จะทุ่มไกลลูกนี้ เอาแล้วสกัดยังช่วยกันเคลียร์มาครับเต็มลูกนี้ยังโดนแย่งแล้วกลับมาตั้งกันใหม่ยกขึ้นมาทีหนึ่งแย่งกันหมดไม่มีใครโดนบอลครับ ออกหลังได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับกรมม้า เคาะสั้นๆครับพี่โต๊ดบอกให้เพื่อนเข้ามาเอาบอลหน่อยครับ ดูครับขยับอยู่ออกมาที่หนิงครับทางซ้ายให้มาพี่สือเก็บได้ครับ แล้วจ่ายให้โอ๋ยังมีครับแล้วให้ตามช่องลูกนี้ดีดไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ ออกมาทางขวา คืนกลับมาลูกนี้ เข้าข้างหลังครับระวังครับ พี่ยูครับยืนที่บอลครับคนเดียวครับ จะยิงหรือจะเปิดครับแล้วฉลับบอลย้อยออกหลังได้เป็นเตะมุมครับ เล่นสั้นครับดิ๊กคอร์สเข้ามายังช่วยกันหม่งทิ้งครับ จังหวะ2 โมงเรียบร้อยครับโอ้โหดูว่าเหมือนไม่มีอะไรครับผมมาจังหวะแรกจะขัดออกมาได้แล้วครับ